หลังจากที่เราปรุงได้ที่เนาะพี่น้อง เราก็สิมาคนให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรของสาวลาวใต้เองเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราคนแล้วเนาะพี่น้อง เราก็เอากะเพราใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคล้ายๆคั่วไก่เนาะ แต่ว่าเราเฮ็ดเป็นอูปลาเนาะพี่น้อง เอาน้ำเปล่าใส่หน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อสิบ่ให้ไฟไหม้หม้อนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เราไปค้างกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ค้างไว้ เราก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ ถ้าสักคราวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ อูปลาค่อน้อยเนาะ ไป เฮาไปกินกันเลยบาด ตักออกมาใส่ถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเบิ่ง มาเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวกับอูปลาสาวลาวใต้กับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ มีส้มผักเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีส้มผัก อูปลาค่อน้อยเนาะ ที่สาวลาวใต้เฮ็ดไปหว่างหั้นเนาะ ป่นปลาเนาะนั่นเนาะ โอ้ย ป่นหลายอีหลีมื้อนี้ คั่วป่นหั้นก็ได้ ทอดตีนไก่เนาะ ผลไม้กะถาดหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บพิลึก มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทีมงานสาวลาวใต้นี่เองเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ เบิ่งเด้อ ผลไม้กะถาดหนึ่งเนาะพี่น้อง ข้าวมันไกลหลาย ตั้งมันไกลหลายเนาะ เพิ่นก็เลยต้องยื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวใหม่เด้พี่น้อง หอมขนาด มาเด้อ มากินนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้องเอ๋ย หนาวขนาด
โอ้ย ตัว
ทีมงานเพิ่นก็อิ่มไปนำแล้วเนาะ ผลหมากรากไม้ก็เบิดไปนำละ
มากินบักลำ
อูปลาก็อากาศเย็นหลายก็กินไปหน่อยหนึ่ง เอาไปกินตอนเที่ยง
เฮ้ยเอ๋ย
เฮ้ยเอ๋ย เพิ่นว่า
เขาซื้อข้าวไว้แล้ว เฮ้ยเอ๋ย ทาง
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน บ๊ายบาย
ทางนี้ก็ฝาก